สวัสดีจ้า กลับมาพบมาพ้อกับครัวแล้วแต่หญิงอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้หญิงได้ตำเมี่ยงกล้วย ตำเมี่ยงกล้วยใส่บักยอ ใส่บักเขือคืน ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหญิงๆ แหน่เด้อจ้า ปกติมันต้องมีใบบักนาว ใบเป้า ใบบักยม บ่ทัน หิว เอาใบบักหุ่งไปก่อน งามงาม ใบบักหุ่งมันคือคน มันๆ มาจ้ะ แซ่บๆ แซ่บ มาส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า